เราก็อยู่ที่สนามบาสลือชานะครับ
Hello, good evening.
หลังจากที่เราซ้อมเอ่อวิธีการชูต
Yeah.
แล้ววันนี้พวกเรานะครับบาสลือชาเห็นพวกเราอย่างนี้ พวกเราดังกระจุยจริงๆ ดังกระจุยจาง
Fuck you, fuck you.
ดูห่วง ดูพื้น ดูพื้น สูงนะ โดดปั๊บ
สูงนะไอ้
ดังทุกดอก ทุกคน
นี่แม่ดูห่วงดูพื้น
เด็กๆทำได้หมด ต้องลองดู
ไม่ใช่แล้วสุดท้ายสูงนะ
โอเคยัง
อยู่ที่เดิมอยู่
มามีหลายท่าหลายสไตล์ดูวิธีการดังแบบคน คนไทย เริ่ม
ไอ้ท่าผม
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
หายแล้ว
เฮ้ย
เจ๋งอ่ะ
หืมสุดยอดมากพี่
แบบอย่างนี้ว่าที่มันหมุนมาข้างหลังอ่ะ ไม่ค่อยไป
โอเค ถ่ายแล้วนะ ดังโชว์เอ้ย
เหี้ยโหดเจ้าที่ เป็นไปได้ไงเนี่ย
ไม่ลงได้ไงเนี่ยโห
เอาใหม่
เออต่อเนื่องเลยมา แบ็คดังด้วย แบ็คดังด้วย
โอ้แบ็คดังนี่สิ้นชีพเลยเนี่ย
ไอ้ฝีมือก็ถือว่าบ้านมากนะครับ โอเค ไม่มีอะไร
เฮ้ยเฮ้ยลองลองดูดิ ลองดูความสำเร็จดิ แบบ